ห้าโมงเย็นกับอีกสี่สิบนาทีฟ้าก็วันนี้ยังไม่ถือว่ามืดเร็วมากนะคะแต่แน่นอนค่ะถ้ามันมืดเร็วมากเมื่อไหร่กำลังเข้าสู่หน้าหนาวเพราะฉะนั้นอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยค่ะเดี๋ยวฝนฝนร้อนร้อนมีลมเย็นมาปะทะบ้างแล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าคำรามคุณฟังรักษาสุขภาพนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรขอให้มีความสุขคนที่เพิ่งบอกรักแฟนผ่านเพลงอ้อมก็รู้สึกยินดีด้วยที่ได้เป็นสะพานให้กับคุณผู้ฟังนะคะเด็กบางคนที่บอกว่าโอ้ยชอบนะคะพี่ให้ข้อคิดดีๆทุกวันเลย <laughs> บางทีเรื่องพูดมันง่ายค่ะถึงเวลาทำจริงเอาตัวไม่รอดเหมือนกันค่ะไอ้วิธีพูดกับทฤษฎีส่วนใหญ่เราจะแน่นค่ะคุณผู้ฟังค่ะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันจันทร์นะคะดูแลตัวเองแข็งแรงมากๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ฤดูรอมันช่างทรมาน นาฬิกาคนที่เฝ้ารอ